ทำไมต้องเป็นสนทรายครับ
ก็เพราะว่ามันเป็นไม้พื้นถิ่นของ
ต้นนี้เนี่ยเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ก็ 6,500 บาทต้นนี้
ต้นนี้นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ก็ 25,000 บาทครับ
เป็นไม้ที่ว่าควรค่าแก่การเลี้ยงครับเพราะว่ามันฝึกการอดทนการรอคอยด้วยนะครับบอนไซ
ใช่ครับ ใช่พี่เขาคิดว่าเป็นวัชพืชคนสวนคนในท้องถิ่นนะครับพี่
เหมือนทรงนี้นี่ทรงอะไรครับ
อันนี้จะเป็นแนวกลุ่มกอครับพี่
กลุ่มกอเป็นไม้แห่งความอดทนความรอคอยและความพยายามจริงๆ
อันนี้ก็เป็นทรงแนวคลาสสิก
คลาสสิกอันนี้ทรงต้นใช่ไหมหน้าไม้อยู่ฝั่งไหนครับ
ทรงต้นทรงต้น
สวัสดีครับพบกับช่องได้เพจ Channel ครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอชะอวดครับเปลี่ยนจากบอนสีมาเป็นบอนไซครับเราอยู่ที่อำเภอชะอวดมาสวนบอนไซพี่ปิยวัฒน์นี่ครับพี่ปิยวัฒน์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือพี่ปิยวัฒน์นะครับพี่ปลูกบอนไซมานานยังครับ
อันนี้ก็อายุ5 ปีแล้วครับ
5 ปีเริ่มปลูกตั้งแต่ตอนอายุกี่ปีครับ
อายุก็ประมาณ20กว่าๆครับ22 23
โอ้ตอนนี้กี่ปีแล้ว
ตอนนี้ก็30แล้วครับ
30ก็7-8 ปีแล้ว
ครับ
ทำไมถึงปลูกบอนไซ
ก็ชอบต้นไม้ครับเป็นคนที่ชอบต้นไม้แล้วก็ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วครับก็เห็นว่ามันทำแล้วก็มันมีรายได้ด้วยนะครับ
ทำไมถึง เป็นรายได้เป็นอาชีพเสริมเลยใช่ไหมเมื่อก่อนเนาะตอนนี้ก็เป็นอาชีพหลักไปแล้ว
ครับ ใช่ ตอนนี้เป็นอาชีพหลักไปแล้วครับพี่
<laughs> ทำไมต้องเป็นสนทรายครับ
<laughs> ก็เพราะว่ามันเป็นไม้พื้นถิ่นของที่บ้านเลยครับ
อ๋ออำเภอชะอวด
ที่ตำบลชะอวดอำเภอชะอวด
นี่นะครับสนทราย
ใช่
มันอยู่ตามไหนครับ
เนี่ยมันอยู่ตามป่าแถวแถวบ้านเลยครับพี่อยู่ตามป่าทราย
เราเลี้ยงกี่ปีแล้วครับต้นนี้
อันนี้ก็อายุ4 ปีครับอายุ4 ปีสร้างจากตอขุดตอมาแล้วก็เอามาสร้างกิ่งครับดัดตามจินตนาการใช้เวลา4 ปีครับต้นนี้
นี่คือหน้าไม้ใช่ไหม
ใช่ครับหน้าไม้
มีให้ชมอีกไหม
อ๋อยังมีครับยังมีครับ
ตามมา เยอะแยะเลยครับตอนนี้เดี๋ยวให้พี่นำเสนอเลยครับว่าต้นไหนไอ้ต้นนี้นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ก็ 25,000 บาทครับ
ถูกกว่าบอนสีนะครับ <laughs> ถูกกว่าบอนสีนะครับแต่ว่าเป็นไม้ที่ว่าควรค่าแก่การเลี้ยงเพราะว่ามันฝึกการอดทนการรอคอยด้วยนะครับบอนไซ
ถูกกว่าครับ ใช่ครับ ใช่พี่ฝึกสมาธิฝึกให้มีความอดทนแล้วก็ฝึกให้มีความรับผิดชอบรดน้ำทุกวัน
ใครได้ไปก็คือเหมือนได้ใจผู้ปลูกไปด้วย
<laughs> ใช่พี่ยิ่งเลี้ยงมันมูลค่ามันยิ่งเพิ่ม
และยังอยู่กระแสได้ตลอดเวลานะผมว่าเป็นพันปีแล้ว
ใช่ครับพี่ตลอดกาลเลยเป็นพันปีเลย
บอนไซก็ยังเป็นกระแสของผู้เลี้ยงต้นไม้กระถางครับ
อมตะอมตะเลยพี่
เป็นอมตะเลยใช่ไหมเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับให้พี่แนะนำเลยนี่ผมชอบมากครับที่มาเพราะว่าผมมันไปอยู่ในไลฟ์สดในกลุ่มบอนไซก่อนแล้วเห็นพี่ปิยวัฒน์ไลฟ์สดก็เลยเข้ามาติดตามก่อนแล้วก็
<laughs> ครับ
F แล้วถามว่าเกณฑ์อยู่ไหนเอาอยู่ชะอวดก็อยู่ใกล้ๆกันก็เลยมานัดรับก่อนนัดรับก็มาเห็นที่สวน2 ครั้งแล้วที่มาก็อลังการมากก็เลยดูพี่ปิยวัฒน์ไลฟ์สดทุกวันเลยเอาไปปลูกที่บ้านเลยก็ตายบ้างไม่ตายบ้างอันนี้ให้พี่แนะนำครับ
อันนี้ก็เป็นตอครับไม้ที่เริ่มสร้างใหม่ขึ้นมาใหม่นะรุ่นโครงสร้างมัน
อันนี้โครงสร้างอันนี้คือหน้าไม้ใช่ไหม
ครับหน้าไม้อันนี้ก็ลูกค้าสั่งซื้อไว้แล้วครับต้นนี้
ต้นนี้เนี่ยเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ก็ 6,000 กว่าบาทครับ 6,500 บาทต้นนี้
อันนี้เราก็ดัดกิ่งใช่ไหมอันนี้ทรงอะไรครับ
ดัด อันนี้ออกแนวเป็นทรงทำตามจินตนาการเลยพี่ทำตาม
ทรงบัณฑิตใช่ไหม
ออกแนวทรงบัณฑิต
บัณฑิต แล้วเราปลูกเราใช้อะไรครับ
ใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวครับ
ขุยมะพร้าว
ใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวเลยเครื่องปลูกไม่มีอะไรมากครับใช้ขุยมะพร้าวล้วนๆขุยมะพร้าวอย่างเดียวไม่ยุ่งยาก
ปุ๋ยก็ออนมะคุด
ใช่ครับของ
สูตรเสมออีกแล้ว
ใช่ครับ
อมตะจริงๆครับสูตรนี้ก็
<laughs> ใช้ได้ทุกงาน
ที่มีแนะนำการปลูกการเลี้ยงการดัดบ้าง
การปลูกก่อนเริ่มแรกการปลูกให้ติดก่อนนะครับ
ทำยังไงครับ และตอนนี้เรามาดูสาธิตการปลูกของพี่ปิยวัฒน์นะครับหลังบ้านครับเริ่มต้นนี้ทำยังไงบ้างครับ
มา เดี๋ยวถอดให้ดูใหม่
อันนี้เราขุดมาเป็น
นี่ขุดตอเป็นตอที่ขุดมาจากป่านะครับอันนี้เราก็ทำการตัดแต่งรากนะครับทำการตัดแต่งกิ่งให้เข้าทรง
ไม่ต้องแช่น้ำยาเลยใช่ไหม
ไม่ต้องแช่ก็ได้นะครับของผมไม่แช่เพราะว่ามันเยอะใช่พี่แต่ว่าถ้าได้แช่ก็ดีกว่า
ให้มันขึ้นเอง 2-3 เดือนใช่ไหมที่พี่ว่า
ใช่ครับ
เราจะรู้ได้เพราะว่าขนฟูมันจะมียอดฟูขึ้นมาแล้ว
ใช่พี่รู้ได้ว่าต้นไหนติดต้นไหนตายก็ประมาณเดือนนึงครับ
มาลุ้นกันอีกที
ครับเนี่ยวิธีการปลูกก็ขุยมะพร้าวนี่
100% เลย
ใช่ครับเป็นขุยมะพร้าว 100%
ไม่ต้องผสมดินแล้ว
ไม่ต้องผสมดินใช้ขุยมะพร้าวเก่าๆถ้าขุยมะพร้าวใหม่ก็ไม่ขึ้นด้วย
ครับ โอ้ต้องขุยมะพร้าวเก่าด้วยครับ
ใช่ครับขุยมะพร้าวเก่าตอก็ตัดรากแต่งรากอย่าให้มันยาวเกินอย่าให้มันสั้นเกินนะอย่าให้มันยาวเกินกระถางพอเราใส่กระถางเล็กๆก็พอไม้จะออกมา
มันจะสวยพอดีมันจะ balance นะ
ใช่ครับ
อันนี้เลี้ยงเพื่อมีให้รากก่อน
ใช่ครับอันนี้เป็นช่วงอนุบาลให้ติดก่อนช่วงนี้สำคัญที่สุดเลยส่วนมากจะตายช่วงนี้เยอะ
ลุ้นช่วงนี้กัน
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่กี่เปอร์เซ็นต์ครับถึงจะไม่ตาย
อันนี้ก็ 60-40
60ไม่ตายใช่ไหม หรือว่า60ตาย
<laughs>
<laughs> มาลุ้นกันครับ
ใส่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวขุยมะพร้าวแล้วก็อัดให้พอแน่นๆพอดีพอดีแล้วก็เนี่ยตั้งไว้ที่แสงลำไรก่อนครับ
ยังไม่เด็ด 100% เนาะต้องลำไรก่อน
ใช่ครับแสงลำไรนี่เริ่มแตกยอดอันนี้ก็
วันนี้เริ่มแทงยอดแล้ว
ประมาณ3 อาทิตย์แล้วเริ่มแตกยอดแล้วถ้าแบบนี้ก็เริ่มเอาออกแดดได้แล้ว
แบบนี้ออกแดดได้แล้ว
ครับ
พอออกแดดก็เริ่มมาเข้าลวด
ใช่พี่พอเลี้ยงให้สมบูรณ์ให้แข็งแรงเต็มที่ก็ค่อยไปคัดกิ่งอีกทีนึงเหมือนด้านหน้าเมื่อกี้อันนี้อนุบาล
คัดกิ่ง อันนี้ก็เป็นวิธีการอนุบาลการเลี้ยงเริ่มแรกเลยนะครับ
สำคัญเลยช่วงนี้
เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในการปลูกและการเลี้ยงบอนไซเลยครับทำยังไงให้น้องรอด
ถ้าไม้สมบูรณ์เราก็เอาไปทำได้ทำไม้ได้จบไวด้วยวิธีการปลูกก็นี่ตอที่เริ่มปลูกใหม่ๆนะครับเอาดูตอที่สมบูรณ์หน่อยฟู
ต่อเริ่มอันนี้เลยนะ อันนี้ขุดโตมาจากไหนครับ
ๆอันนี้ก็ขุดมาแถวๆนี้แถวๆบ้าน
เป็นไม้พื้นถิ่นครับ
ใช่ครับพี่เป็นไม้พื้นถิ่นของอำเภอชะอวดเลยเป็น
สนทราย
ไม้เหมือนเขาคิดว่าเป็นวัชพืชคนส่วนคนในท้องถิ่นนะครับพี่เขาจะใช่
จากวัชพืช กลายเป็นไม้ที่ว่า
เอามาสร้างเพิ่มมูลค่าให้มัน
เพิ่มมูลค่าได้เลยครับ
ใช่
อันนี้คือตอของมันครับ
ตอของมัน
ตอนปลูกนี้ขุดมาแล้วก็ใส่
ใช่ขุดมาตัดรากตัดรากให้พอดีกระถางให้สวยงามนึกถึงตอนเราใส่กระถาง
อ๋อมันจะมีรากมันจะมีรากกระจายเหรอครับ
ใช่พี่เลื่อยตัดรากให้มันพอดีกับกระถางทีหลังเราใส่กระถางสวยกระถางจีนสวยๆแล้วก็ปลูก
อันนี้เลี้ยงเพื่อเลี้ยงรากก่อนนะครับ
ใช่พี่เลี้ยงให้มันสมบูรณ์ก่อนพอสมบูรณ์แล้วเราค่อยมาจัดทรงให้มัน
กี่วันกี่เดือนครับถือว่ารากมันจะเดิน
ประมาณ2 เดือนครับประมาณ2 เดือนสามารถเล่นได้แล้ว
2 เดือน เราก็รู้ได้ไงเพราะรู้จากขนนะครับ
เอามาดัด จากยอดมัน
ยอดมัน
ดูสังเกตจากยอดมันเลยพี่ถ้ายอดพุ่งยาวอ้วนๆสมบูรณ์สมบูรณ์นี่แสดงว่ารากมันเดินดีแล้ว
แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการดั
ขั้นตอนต่อไปก็การดัด
ดนี้ดูตรงไหนบ้างครับตัวอย่าง
มาดูการดัด
<laughs> ตามมาครับ
พอเริ่มฟูแล้วนะครับเลี้ยงเริ่มฟูแล้ว
ครับ นี่มา2 รอบแล้วก็ไม่ได้มาสืบความลับของพี่เลยว่าพี่ดัดยังไง <laughs> ไอ้วันนี้ให้พี่มาสอน
นี่อันนี้เป็นไม้โครงสร้างที่หนึ่งคือไม้ที่
จากพอจากฝั่งนู้นเสร็จก็มาฝั่งนี้
ใช่พอเราเลี้ยงให้มันสมบูรณ์ก่อนแล้วเราค่อยมาคัดกิ่ง
คัดกิ่งนี้ดูจากอะไรครับ
เราดูกิ่งที่มันสมบูรณ์พี่ อ้วนๆคัดกิ่งเราจินตนาการไว้ให้มันเข้ากับรูปแบบใช่พี่ให้มันเข้ากับต้นมัน
อันดับแรกนี่คือต้องมีในหัวก่อนนะ เหมือนทรงนี้นี่ทรงอะไรครับ
อันนี้จะเป็นแนวกลุ่มกอครับพี่
กลุ่มกอ
กลุ่มกอคือเหมือนกับไม้หลายต้นอยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
ใช่พี่
ก็เริ่มกิ่ง
กิ่งก็เนี่ยพอเราคัดกิ่งได้แล้วเราก็ใช้ลวดดัดเลยเริ่มแรกก็เป็นลวดเบอร์ 1.5 เริ่มดัดกิ่ง
1.5 นะครับลวดเบอร์ 1.5
ใช่ครับ เราดัดกิ่งไว้แล้วก็เลี้ยงไว้เลยสัก1 ปี
1 ปีอ๋อให้มันลวดใหญ่ไปเลยใช่ไหมไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้วใช่ไหม
ครับ 1 ปี 2 ปีก็แล้วแต่ให้มัน balance กับเขียงเนี่ยเขียงไม้
ความ balance
ใช่พี่ต้องเลี้ยง
ตามธรรมชาติของมันใช่ไหม
ใจเย็นๆหน่อยเขียงแรกกิ่งแรกนี่ใจเย็นหน่อย
กิ่งแรกคือห้ามตัดมาเลยใช่ไหม
ห้ามตัดห้ามปลาย
พี่ผมตัดไปแล้ว
ถ้าตัดไปแล้วมันจะเข้าพุ่มเลยพี่มันจะเป็นพุ่มไปเลย
มันจะเป็นพุ่มไปเลยโอ้
<laughs> ใช่ ต้องแก้มีวิธีแก้แต่ว่า
มีวิธีแก้ใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาสืบวิธีแก้ก่อน
ใช่ครับ ครับอันนี้ก็โครงสร้างที่หนึ่งนะเข้าลวดไว้แล้วก็เลี้ยงไว้ประมาณอย่างน้อย1 ปีให้มันได้โครงสร้าง
1ปี แล้วมีเลเวลถัดไปไหมครับขั้นตอนถัดไป
นี่มาดูโครงสร้างที่เริ่มได้แล้ว
โอ้ สุดยอดมากเลยโอ้นี่มันก็เริ่มใหญ่แล้วอันนี้คือกี่ปีครับ
อันนี้ก็ปีกว่าพี่ประมาณ1 ปีครึ่งได้กิ่งนี้
ปีครึ่งแล้วมันจะใหญ่เลยครับ
เนี่ยกิ่งแรกที่เราชมต้นแรกเมื่อกี้เนี่ยพอเลี้ยงไปมันก็จะโตแบบนี้เลย
ใหญ่มากเลย
พอได้กิ่งแรกเราก็
อันนี้รอยอมลวดใช่ไหม
เนี่ยรอยอมลวดพี่กว่ามันจะได้กิ่งใหญ่เราก็ต้องแกะคลายลวดหลายครั้ง
อ๋อนี่เป็นปีเลยใช่ไหมอันนี้
ใช่พี่เป็นปีนี่
โอ้นี่เป็นไม้แห่งความอดทนความรอคอยและความพยายามจริงๆ
กว่าจะโตก็แกะลวดแล้วก็เข้าใหม่อยู่หลายครั้ง
หลายครั้งใช่ไหม
ครับพอลวดมันเริ่มอมก็แกะ
แกะต่อใช่ไหม
ใช่พี่
มีขั้นตอนตัดไปไหม
อันนี้ก็เป็นโครงสร้างแรกโครงสร้างที่หนึ่งนะ
โครงสร้างแรก อันนี้สวยมากอันนี้ก็ขายได้ใช่ไหมถ้าคนมาซื้อยังไม่สวยเท่าไหร่ใช่ไหม
ยังไม่เริ่มขายพี่รอสักกิ่งรอกิ่งสักนิดนึง
รอกิ่งส่วนอันนี้เริ่มขายได้เลยใช่ไหม
อันนั้นก็เริ่มจะตั้งพุ่มได้แล้วครับ
พอเริ่มตั้งพุ่มก็เริ่มจะมีราคาแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
อันนี้เริ่มขายได้แล้วถ้าคนสนใจมาซื้อแบบอยากจะไปดัดต่อเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ใครจะเอาไปซื้อต่อก็ 40,000 บาทพี่
40,000ผมว่าก็ไม่แพงนะถ้าเล่นบอนสีได้มาเล่นบอนไซ
อันนี้ใหญ่อลังการเลย
อันนี้งานเจงานช้างเลยครับ
ครับมีต้นเดียวในโลก <laughs> ครับ
คนเดียวในโลกไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครอันนี้ก็กลุ่มกอใช่ไหมแนวนี้
อันนี้ก็กลุ่มกอทรงกลุ่มกอเรารอกิ่งมันสักนิดนึงให้มันได้ขนาดสักนิดแล้วก็ตัดทรง
แล้วตัดพุ่มนี่คือตัดไปเลยเหรอ
ตัดทรงพอได้ขนาดเราก็ตัด
พอตัดเสร็จมันก็จะแตกมาใหม่ใช่ไหม
ครับ ใช่พี่มันจะแตกมันจะเริ่มเข้าพุ่มได้เลย
พ อแตกแล้วจะอยู่ลักษณะอย่างไรมีตัวอย่างไหมแบบนี้เหรอ
อันนี้เริ่มเป็นพุ่มไปแล้วพี่
อ๋อพอเราตัดปุ๊บก็จะเป็นพุ่มมา
หน้าไม้อยู่ด้านนู้นฝั่งนี้
หน้าไม้ฝั่งไหนครับ หน้าไม้คือฝั่งนี้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือหน้าไม้ใช่ไหม
อันนี้คือหน้าไม้
อันนี้ทรงบัณฑิตเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นทรงแนวคลาสสิก
คลาสสิกตกกระถางครับ
ใช่ครับออกเป็นแนวกึ่งตกกระถาง
กึ่งตกกระถางครับและอาการทำเปลือยนี้คือเราใช้น้ำยาอะไรครับ
อันนี้มันจะมีน้ำยารักษาซากนะครับสำหรับทาต้นบอนไซเป็น
ตอนแรกเราได้ไม้มาก่อนใช่ไหมแล้วก็ฉีกครับ
ใช่พี่เราใช้เป็นบางทีใช้เครื่องบางทีก็ใช้อุปกรณ์มือเขี่ยขูดแต่งเอาเปลือกออกให้หมดแล้วก็ทาน้ำยา
ทาน้ำยาเพื่อรักษาไม่ให้มันเปื่อย
ใช่ทาน้ำยาไม่ให้มันผุไม่ให้แมลงกินอยู่ได้นาน
ย่อยสลาย อยู่ได้นานแล้วก็จะโชว์ไม้ด้วย
ใช่ครับพี่รักษาไว้อยู่ได้หลายปี
รักษาไว้อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง
นี้ก็ ไม้
อันนี้ทรงต้นใช่ไหมหน้าไม้อยู่ฝั่งไหนครับ
ทรงต้น ฝั่งนี้ครับ
หน้าไม้คือฝั่งนี้อ๋ออันนี้คือหน้าไม้อันนี้ก็ทรงต้นมีตัวจี๊ดๆใช่ไหมครับ
ใช่
ตัวจี๊ดๆอยู่ในบ้านเลย
มีในบ้านชมไปชมในบ้านก็ได้ครับ
ไป แอบส่งเดี๋ยวไปส่งในบ้านเลยก็ได้
ครับ
นี่คือตัวจี๊ดๆไอตัวนี้ครับตัวนี้นี่
อันนี้ไม้เล็กๆกลางๆทำได้สวยทุกต้นเลยครับสนทรายวัตถุดิบท้องถิ่นบ้านเรา
ไม้เล็กๆแต่ว่าอัน ตัวจี๊ดๆถ้าคุณสนใจอยากเริ่มเลี้ยงก็มาตัวนี้ก่อนก็ได้เนาะ
ใช่พี่
เท่าไหร่ครับไอ้นี้
อันนี้ก็ 4,000 บาทครับ
4,000 จับต้องได้อีกแล้ว <laughs> ราคากันเองครับผมมาทุกทีพี่ก็แถมให้ทุกทีเลยครับบอกให้
ราคากันเอง ใช่ ครับ
<laughs> ตามมารับถึงบ้านครับ
ไปชมในบ้านนะ
เดี๋ยวไปดูในบ้านครับตัวจี๊ด
อันนี้ก็เป็นไม้เล็กๆนี่ก็แนวกึ่งออกแนวกึ่งตกกระถางไม่ตกรีต้นเล็กๆครับต้นเล็กๆต้นเล็ก
พอใส่ก็กระถางเล็กๆหรือว่าทรงกระถางสูงทำแบบนี้
ๆใช่พี่พอเอาเราใส่กระถางสวยๆได้เลย
อันนี้พร้อมใส่กระถางแล้วครับอันนี้เท่าไหร่ครับราคา
อันนี้ก็ 4,000 บาทครับ
4,000 บาทอันนี้ก็
ทรงตกกระถาง
ไม่กล้าจับ
เนี่ยต้นเล็กๆสวยทุกต้น
โอ้ยอันนี้สวยนะถ้าใส่กระถาง ต้องใส่กระถางทรงสูงหรือว่าทรงแบน
ทรงสูงดีกว่าพี่ทรงตกกระถางจะใส่กระถางทรงสูง
ทรงสูง แล้วก็ให้มันเลื้อยตกมา
ให้มันเลื้อยลงมา
ต้นนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ก็ 4,000
4,000
ครับ
มีตัวจี๊ดๆเด่นๆเนอะ
ไปชมในบ้าน
ไปข้างในเลยเรามาบุกสตูดิโอของพี่ครับไลฟ์สดได้ทุกคืนใช่ไหม
ได้ทุกคืนนะพี่ไม้ผลิตไม่ทันเลย
ทุกคืน มาไม่ทัน Facebook พี่ปิยวัฒน์ชินศรีครับ
<laughs> มีไม้ของทีมงานฝากขายด้วยครับบางทีไม้ตัวเองผลิตไม่ทันแล้วก็มีของทีมงาน
อันนี้เลยใช่ไหม
อันนี้ก็
ตกกระถาง
ทรงตกกระถางกระถาง8 นิ้ว
อันนี้ต้นเท่าไหร่
อันนี้ก็ 3,500
เป็นสนไทรนี้ออกดอกแล้ว
ใช่ครับจะมีดอกด้วยสนทรายมีดอก
สนไทรมีดอกแล้วมันจะมีกลิ่นนะ
ใช่ครับมีกลิ่น
มีกลิ่นหอม
เป็นสมุนไพรด้วยพี่
เป็นสมุนไพรเดี๋ยวก็อันนี้เด็ดได้ไหม
มีสรรพคุณด้วย
มันจะหอมหอมจริงครับสนไทรมันแล้วก็จะมีดอกสีขาวนี่ลองซูมดูครับมันจะมีเห็นดอก สวย ขอดูตัวจี๊ดเลยดีกว่า เดี๋ยวนี้บุกมาที่บ้านเลยนะตัวจี๊ดของพี่ก็เลยครับตัวจี๊ดจะอยู่ข้างในครับอันนี้ไลฟ์สดขายทุกคืนไหมครับ
อันนี้ก็ขายทุกคืนเลยครับพี่
มาชมกันได้ครับ
ถ้ามีไม้ขายก็เปิดขายทุกคืนเลยครับ
เกือบทุกคืนนะครับเข้าใน Facebook พี่ปิยวัฒน์ชินศรี
Facebook ชื่อจริงเลยครับปิยวัฒน์ชินศรีครับ
ชินศรี <laughs> อันนี้คือตัวจี๊ดหมดเลยครับอยู่ข้างในพี่แนะนำแต่ละตัวเลยเอาตัวใหญ่เลยหรือว่าตัวเล็กก่อนเริ่มจากตัวเล็กก่อนไหม
ตัวเล็กๆมาดูมาชมต้นเล็กๆกันก่อนนะอันนี้ก็ไม้เล็กๆครับขุดมาแถวบ้านหรือว่าบางทีก็ไปต่างพื้นที่แถวปัตตานีแถวสงขลา
โอ้นี่มาจากปัตตานีเหมือนกันอ่ะ
อันนี้เป็นสนทรายแถวปัตตานีครับพี่
มันเหมือนกันไหม
มันจะดูทรงแปลกๆกว่ามันจะเป็นส่วนมากเป็นไม้ติดซาก
มันจะเป็นไม้ติดซาก
ส่วนมากจะเป็นไม้ติดซากไม้ปัตตานีเก่าแก่ดูขลัง
มันดูแบบ เก่าแก่ดูขลังดูมีมิติอะไรสักอย่างนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็ขายหมดแล้ว
อันนี้มีคนรับหมดเลยนะครับตรงนี้อันนี้ทรงอะไรมันกึ่ง
ใช่ อันนี้ก็เป็นออกแนวทรงตกกระถางครับทรงตกกระถางใช่ครับ
ทรงตกกระถาง เท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้ก็จบไปที่เกือบ 3,000 ครับพี่
3,000โอ้ไม่แพงครับ
ไม่แพงไม่แพงบางต้นก็ได้ไปคุ้มมากเลยครับลูกค้า
คุ้ม จะบอกให้ผมบางวันก็รู้สึกว่าคุ้มนะพอพี่ก็ดัดมาทรงเป็นทรงแล้วผมได้ประมาณหลักร้อย
เอาไปต่อยอดได้ใครรับไม้ไปเลี้ยงนะครับเอาไปต่อยอดได้เลย
เอาไปต่อยอด มีตัวอื่นอีก
นี่ก็เป็นต้นใหญ่ๆราคา
ต้นใหญ่เลยครับต้นนี้นี่
25,000
มันเลี้ยงยากไหมครับถ้าเรามารับไปเนี่ย
มันก็ต้องศึกษาก่อนครับต้องแนะนำให้ลูกค้าก่อนถ้าใครสนใจไม้จบแบบนี้เราก็แนะนำก่อนวิธีการให้น้ำวิธีการเลี้ยงเหมือนที่ตั้งเราต้องให้ตั้งให้โดนแดด 100% ครับ
มาไว้ในบ้านไม่ได้ใช่ไหม
ใช่พี่อันนี้เราเอามาตั้งโชว์
แต่ เอามาตั้งโชว์ไว้ก่อนต้อง
ถ้าลูกค้ารับไปแล้วก็บอกให้เขาเอาไปตั้งให้โดนแดดเต็มที่ไปเลยตัวนี้มันเป็นไม้ชอบแดดปกติก็ไปขุดมามันอยู่ที่โล่งเลย
อันนี้คือไม่ต้องดัดอะไรเพิ่มเติมเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ไม้จบแล้วเราก็แต่งแต่พุ่มใช้กรรไกร
พอมันเริ่มยาวมาก็กรรไกรตัดเลย
ใช่ครับแต่งให้คุมทรงให้มันอยู่ในฟอร์มนี้
อ๋อมันเป็นฟอร์มสวยแล้วอันนี้
ใช่ครับคือรักษาดูแลอย่างเดียวแล้วเลี้ยงไม่ยากครับสนใจมันมีวิธีการก็ไม่ยากมากเครื่องปลูกก็ใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้นะ
ขุยมะพร้าวอย่างเดียว
ครับเลี้ยงให้โดนแดดเต็มที่
มันเขาเรียกว่าเต็มกระถางที่ว่ารากเต็มกระถางแล้วมันจะแสดงอาการออกยังไงครับ
อ๋อรากเต็มกระถางมันก็จะออกอาการใบเหลืองๆมันจะไม่ค่อยฟู
อันนี้คือรากเดินดีลักษณะรากเดินดีก่อนนะครับใบเขียวเลยครับนี่ราก
สังเกตได้จากยอดเลยพี่ถ้ารากเดินดียอดมันก็จะพุ่งยาวแสดงอาการให้เห็น
แต่ว่าถ้ารากเดินไม่ดีนี่
มันก็จะดูโทรมๆหน่อยอันนี้
โอ้มันจะไม่มียอดเลยยอดมันจะสั้นๆเลยนะครับ
ยอดมันจะสั้นๆใบมันจะเหลืองๆอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่ตัดแต่งรากออกใหม่แล้วก็ปลูกใหม่
เราจะแก้ไขได้ยังไงครับ เปลี่ยนก็คือดึงมาเลย
ตัดที่ยกขึ้นมาแล้วก็ตัดรากใหม่
นอกจากสนทรายเลยพี่มีตัวไหนบ้างครับ
ส่วนมากเป็นสนทรายไม้อื่นๆก็แบบลายเล่นๆ
แต่ว่าเน้นสนทรายครับ
สนทรายฝั่งนี้ก็อ๋อมีต้นจิกนอนวันด้วยต้นจิกนอนวัน
นอนวันจิตวันผมเอฟไปแล้วออกดอกคุ้มมากเลยเห็น
<laughs> มีดอกแล้วด้วย
อันนี้มีดอกแล้ว
ลูกค้าบอกว่าซื้อไปแล้วพอดอกออกดอกแล้วได้ลาบเลย
<laughs> อ๋อถูกหวยครับ
<laughs> ถูกหวย
โอ้ถูกกี่บาทครับ
ถูกหลายบาทเดี๋ยวครับเห็นว่า
ใครอยากถูกหวยก็มาซื้อจิกนอนวันสวนพี่ปิยวัฒน์นะ
ไม้มงคลไม้มงคล
มันเป็นไม้มงคลใช่ไหม
ครับไม้มงคล
จิกนอนวันมันสวยนะพอมีออกดอกมันจะย้อยมาผมชอบมากเลยจิกนอนวัน
สวยมากครับอันนี้ก็เป็นต้นจิกนอนวันอันนี้ยังไม่ออกดอก
ทรงพุ่มเลยไอ้นี้มันเป็นไม้พื้นถิ่นเราไหม
อันนี้ก็เป็นไม้พื้นถิ่นแถวอยู่ตามป่ายางพี่
มันจะไม่เหมือนจิกน้ำใช่ไหม
ไม่เหมือนครับอันนี้มันจะออกดอกตั้งแต่ต้นเล็กเลย
มันเหมาะสำหรับการมาทำบอนไซนะ
ใช่พี่มันเหมาะกับการเอามาทำบอนไซเอามาเล่นในกระถางอันนี้ก็เตรียมส่งลูกค้าหมดเลยครับ
ขามาเยอะไหมครับ
ในไลฟ์สดก็เยอะผลิตไม่ทันเลยพี่
แต่ว่าถ้าจะทักส่วนตัวก็ทักมาตามเฟซพี่เลย
ได้เลยครับทักมาตามเฟซหรือว่ามีเพจด้วยเพจชื่อบอนไซสนทรายปิยวัฒน์
เพจชื่ออะไรครับ บอนไซสนทรายปิยวัฒน์นะครับ
ครับชื่อง่ายๆภาษาไทยเลย
ชื่อง่ายๆภาษาไทยเลย ผมก็ไปแอบส่งบ่อยมันมีแต่ทรงสวยๆครับ ฝาก ปิยวัฒน์พี่ปิยวัฒน์พูดถึงการเลี้ยงบอนไซดีว่าเราต้องทำยังไงถึงจะให้มันเจริญเติบโตได้ดีอะไรแบบนี้คือ
อ๋อการเลี้ยงบอนไซก็เราต้องดูแลนะครับดูแลเอาใจใส่เหมือนกับเลี้ยงสัตว์หรือว่าเลี้ยงคนนะครับต้องมาดูแลเอาใจใส่นะครับเพื่อให้มันออกมาดูสวยงามพอเราเอาใจใส่มันก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีกับเรานะครับทุกอย่างเลยนะครับต้นไม้
ผลตอบแทนก็คือความสุข
ใช่ความสุขได้เงินด้วยครับได้เงินด้วย
ได้เงินและความสุข
ครับ
คนซื้อก็มีความสุขเหมือนกันครับคือเราได้มาก็เห็นพัฒนาการของมันผมเพราะผมซื้อมาเป็นไม้ไม่จบมาซื้อมาดัดเองเห็น
ใช่พี่ ยิ่งนานยิ่งสวย
ดัดมาก็ได้ตัดนู่นตัดนี่เพลินๆคลายเครียดได้ครับ
ใช่พี่ ครับ
ฝากกด Like กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนนะครับว่าเราจะลงคลิปเมื่อไหร่อะไรแบบนี้ครับมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยครับได้เพ Channel นะครับฝากพี่ปิยัต
ช่องได้เพ Channel นะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามนะครับช่องนี้มีสาระ
<laughs> มีสาระนะครับ ตอนนี้เรามาดูพี่ปิยวัฒน์สาธิตการทาซากนะนี่คือน้ำยาทาซากใช่ไหม
น้ำยาทาซากก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับเป็นน้ำยาสำหรับทาซากโดยเฉพาะเลย
มันชื่ออะไร
อันนี้เป็นของนำเข้ามาจากจีน
ลามซัลเฟอร์ไม่ต้องผสมอะไรเลยใช่ไหม
ครับเขาผลิตมาแบบนี้เลยสำเร็จรูปเลยแล้วก็ทำความสะอาดซากไม้ก่อนให้สะอาดก่อนนะครับ
สำหรับทาเลย เนี่ยต้องไม่เปียกใช่ไหม
ใช่ครับล้างน้ำแล้วก็ปล่อยไว้แห้งสักพักหนึ่งเอามาลงน้ำยาได้เลยอันนี้งานเป็นงานศิลป์งานศิลปะทำแล้วเพลินนะสบายใจ
เพลินนะคลายเครียดได้
คลายเครียดได้เลยแป๊บเดียวก็หมดวันแล้วแต่งได้ไม่กี่ต้น 2-3 ต้น
วันหนึ่งพี่ดัดได้วันละกี่ต้น
วันหนึ่งถ้าดัดตั้งใจจริงๆก็ได้เยอะอยู่พี่เกือบ100 ต้นก็ดัดได้เลย
กลิ่นมันเหมือนไข่เน่านะแก๊สไข่เน่าคือน้ำยาซัลเฟอร์อันนี้ทาจนทั่วเลยต้องทาซ้ำไหมครับ
ครับ เราก็ต้องทาซ้ำอีกสัก2 รอบ
พอมันแห้งมันจะเป็นสีขาว
ใช่ครับเนี่ยพอมันแห้งมันจะเป็นสีขาวแบบนี้ต้นนี้เลย
เหมือนที่ข้างหน้าเลยที่เราไปถ่ายเมื่อกี้ตอนแรกผมนึกว่าทาสีไม่ใช่
เนี่ยพอเราลงน้ำยาซ้ำสัก 2-3 รอบมันจะขาวแล้วก็ซากมันจะดูสวย
มันจะรักษาสภาพเนื้อไม้ที่ตายแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับรักษาให้อยู่ในรูปเดิมกันเชื้อรากันปลวกกันมอดทาแล้วแข็งอยู่แบบนี้เลยพี่อยู่ได้จนไม้ตายเลย
นี่ จนไม้ <laughs> ไม้ตายพร้อมกับไม้เลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
แล้วเราต้องทาเรื่อยๆไหมครับ
ต้องทาเรื่อยๆมันบางทีปล่อยไว้มันโดนฝนโดนเรารดน้ำก็
ซัลเฟอร์มันก็จะชะล้างไป
ออก ใช่ครับต้องเอามาแต่งบ่อยๆครับ
ประมาณกี่เดือนครั้ง
ประมาณ 2-3 เดือนก็เอามาแต่งครั้งหนึ่งครับตัดยอดทาซากดูแลความสะอาดให้มัน
แต่งครั้งโอ้ นี่ก็คือเคล็ดลับการเลี้ยงบอนไซสนทรายครับ
ครับ
จากสวนพี่ปิยวัฒน์นะครับ